พูดถึงมวยไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นแค่กีฬาแล้วนะครับ แต่มันคือปรากฏการณ์ระดับโลกเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าศิลปะการต่อสู้โบราณของเราเนี่ยเดินทางไปพิชิตใจคนทั่วโลกได้ยังไง เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรกันที่ทำให้ศิลปะการต่อสู้โบราณจากบ้านเราเนี่ยกลายเป็นกระแสที่ดังกระหึ่มไปทั่วทุกมุมโลกได้ เบื้องหลังมันมีอะไรซ่อนอยู่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาละครับ ก่อนจะไปไกลกว่านี้เนี่ยเราต้องมาเข้าใจถึงหัวใจของมันกันก่อนเลย อะไรที่ทำให้มวยไทยเนี่ยมันทรงพลังแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงขนาดนี้ ถ้าจะให้นิยามง่ายๆนะครับ มวยไทยก็คือศิลปะการยืนสู้ที่มีเอกลักษณ์มากๆเลยคือ ใช้อวัยวะในร่างกายเรานี่แหละครับเป็นอาวุธแบบครบเครื่อง จนได้ฉายาว่าศาสตร์แห่งอาวุธทั้ง 8ไงแหละครับ และไออาวุธทั้ง 8 ที่ว่าเนี่ยมันก็คือหมัดสองข้าง ศอกสองข้าง เข่าสองข้าง แล้วก็เท้าอีกสองข้างนี่แหละครับ คือมันใช้ได้หมดเลยอิสระแล้วก็ทรงพลังสุดๆ ความหลากหลายในการโจมตีนี่แหละครับ คือจุดเด่นที่ทำให้มวยไทยนี่ โอ้โห ไม่เหมือนใครเลย ที่สำคัญเลยนะ ความเจ๋งของมวยไทยเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะครับ แต่มันถูกพิสูจน์มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งบนเวทีใหญ่ๆ อย่าง MMA หรือว่าศิลปะการต่อสู้แบบผสม จนทำให้นักสู้ทั่วโลกเนี่ยต้องยอมรับเลยครับว่าของเขาดีจริง ทีนี้คำถามคือ แล้วศิลปะการต่อสู้สุดโหดของเราเนี่ย มันเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลจากกรุงเทพไปไกลถึงบราซิลได้ยังไง น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ มาดูกัน โห ต้องบอกว่าการเติบโตของมวยไทยนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่ในเอเชียนะ แต่มันไปหยั่งรากลึกทั่วยุโรป อเมริกา หรือแม้กระทั่งในออสเตรเลีย รัสเซีย บราซิล ก็มีการจัดแข่งกันแบบต่อเนื่องเลย เนี่ยแหละครับคือการเติบโตในระดับโลกของจริง ดูตัวเลขนี่สิครับ ยืนยันความฮอตได้ดีเลยนะ อีเวนท์ที่ไปโปรโมทมวยไทยในต่างประเทศเนี่ย ดึงคนดูได้เป็นแสนแสนๆคนเลยนะครับ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่ากระแสความสนใจนี่มันแบบ โหมาแรงมากๆ แต่ว่านะเสน่ห์ของมวยไทยเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แค่บนสังเวียนเท่านั้น และจริงๆ แล้วเนี่ยใครกันบ้างที่หันมาฝึกมวยไทยแล้วเขาฝึกกันไปเพื่ออะไร มาลองดูกันครับ คือเสน่ห์ของมวยไทยเนี่ยมันมี 2 ด้านที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งสำหรับนักสู้ แน่นอนมันคือศาสตร์การต่อสู้ที่พิสูจน์แล้วว่าเจ๋งจริง เป็นเส้นทางสู่อาชีพได้เลย แต่อีกฝั่งหนึ่งล่ะสำหรับคนทั่วไป โอ้โห มันคือการออกกำลังกายที่burn แคลอรี่ได้สุดยอดมาก ช่วยสร้างวินัย แล้วก็ยังเป็นประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่แบบนักท่องเที่ยวมาแล้วต้องโดนนะครับ ใช่เลยครับ อย่างที่เห็นเลย เดี๋ยวนี้มวยไทยกลายเป็นหนึ่งใน bucket list ไปแล้วจริงๆสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทย คือไม่ได้มาแค่เที่ยววัดวัง แต่ต้องมาดูมวย หรือมาลองเรียนมวยสักคลาส แต่เดี๋ยวก่อน การที่มวยไทยดังไปทั่วโลกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ จริงๆ แล้วมันคือผลลัพธ์ของกลยุทธ์ที่เรียกว่า soft power ที่มีการวางแผนมาอย่างดีเลยล่ะ แล้วซอฟต์พาวเวอร์มันคืออะไร พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือการใช้เสน่ห์ดึงดูดใจ แทนที่จะไปบังคับเขา คือใช้ความเป็นวัฒนธรรมนี่แหละ ไปสร้างภาพลักษณ์ดีๆ สร้างการยอมรับในระดับโลก และสำหรับประเทศไทยเราแล้วเนี่ย มวยไทยก็คือหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดเลยครับ แล้วกลยุทธ์นี้เขาทำกันยังไง คือมันทำกันเป็นระบบเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ภาครัฐกับเอกชนมาช่วยกันโปรโมท มีการจัดรถโชว์ไปทั่วโลก ถึงขั้นมีวีซ่าพิเศษสำหรับคนที่อยากมาเรียนมวยไทยโดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็ใช้สื่อต่างๆ ใช้หนัง ใช้ภาพยนตร์ ช่วยกันโปรโมทในวงกว้างเข้าไปอีก อย่างโครงการ Amazing Muay Thai Masterclass เนี่ยคือตัวอย่างที่ชัดเจนสุดๆ เลยครับ คือการยกมวยไทยของเราเนี่ยไปโชว์ ไปสอนกันถึงที่ในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเลย มันช่วยสร้างกระแสความสนใจได้แบบ โอ้โห ยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ มาถึงตรงนี้มวยไทยก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับว่าเป็นมากกว่าแค่ศิลปะการต่อสู้ แต่มันคือทูตทางวัฒนธรรมที่ทรงพลังมากๆของไทยเรา คำถามสำคัญที่น่าคิดตามไปก็คือ ในวันที่ความนิยมมันยังพุ่งสูงขึ้นไม่หยุดแบบนี้ ก้าวต่อไปของสินค้าส่งออกทางวัฒนธรรมที่ดังที่สุดของเราชิ้นนี้จะเป็นยังไงต่อไป